ไม่ต้องไปทำอะไรอื่นแค่นี้พอ เพราะผมใช้สูตรนี้ไปเป็น 10 ปีแล้วตั้งแต่ Liqui Moly เข้ามาประเทศไทย ก็ได้ใช้พอใช้เสร็จปุ๊บก็เลยอยากบอกต่อ พอเจอในมุมของเราว่าเฮ้ยแม่งดีว่ะ
อืม
ไม่ต้องรื้อรถ
อืม
เลยอยากบอกต่อแล้วมันไม่ได้แพง ใครที่มีปัญหาเรื่องความแก่
อ่า
ความอืด
อืม
วิ่งไม่ออก เครื่องเคกควันดำ
ครับ
โอ้โห
เครื่องมีเสียงดัง
มาเลย
แวะมาเรียนเชิญ ไม่หายไม่ต้องจ่ายตังค์พอทำเสร็จปุ๊บถ้าไม่ดีกว่าเดิมนะ ไม่ดีกว่าเดิมที่คุณมาเป็นอยู่นะ ไม่ต้องจ่ายตังค์
นี่ไม่ต้องจ่าย
อืม
เดี๋ยวแถม
ตังค์
ไม่เดี๋ยวแถมเงินค่าเสียเวลาด้วย10,000และ warranty หลังการขายให้ 1 ปีหรือ 50,000 กิโลเมตร
สุดยอด
อ่า
แฟร์ไหม
ไป
อ้าวเฮ้ยยืนแอคอะไรทำหน้าเศร้าชวนมาถ่ายงานไอเวน
โดนล้อ
โดนล้อโอเคแล้วด้วงสวัสดีครับ
สวัสดีครับเจี๊ยบครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับวันนี้พบกับรายการ Jeab3Cha พาทัวร์นะฮะ EP นี้ EP ที่ 11 แล้วนะครับผม
11 อื ม
วันนี้นะฮะเราอยู่กันที่
116
1116 ออโต้นะฮะ เป็นอู่ที่จะบอกว่า เขาเรียกว่าอะไรเดีย เป็นอู่ที่แบบ Detox เครื่องยนต์อย่างคนเรายังมี
เออ
Detox ร่างกาย
ร่างกาย
ที่นี่เขามี Detox เครื่องยนต์
สำคัญมาก
แต่มันจะแจ่มขนาดไหน
แล้วมันจะเป็นยังไง
จะ Detox ขนาดไหน
อ่ะ
เดี๋ยวตามไปดูกัน
เดี๋ยวไปเจอกัน
พบกับเจ้าสำนักด้วยนะวันนี้นะฮะเฮียซันนะครับแห่ง 1116 โอ้โหฉายานี้ใครก็รู้จัก
อืม
ตามไปดูครับวันนี้ว่าจะเป็นไงนะฮะ ฟิว เอาละครับนะแล้วตอนนี้เราอยู่กับกูรูนะฮะเฮียซันแห่ง
ครับ
11 16 สวัสดีครับเฮีย
ครับ สวัสดีครับ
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 สวัสดี
เฮียครับ
สวัสดีครับซันเลยครับ
ครับสวัสดีครับ
ก็เป็นวาระโอกาสอีกโอกาสหนึ่ง
ใช่
ซึ่งพี่เจี๊ยบเองก็ถึงระยะเวลาในการอายุไขที่จะหมดแล้ว
รถไม่ใช่กูรถโอเคเนาะรถโอเค
รถ ครับ ทีนี้ผมเองก็โดยปกติตามประสบการณ์หรือไลฟ์สไตล์ไปถึงก็พี่ถ่ายน้ำมันเครื่องหน่อย
<laughs> อ่ะ
ใช่แล้วก็จบ
ก็จบแค่นั้นเขาก็จะแบบเอาสังเคราะห์หรือไม่สังเคราะห์
ใช่
ใช่ไหมหมื่นโลไม่หมื่นโลจะเปลี่ยนกองแท้จะเปลี่ยนอะไรไหมแค่นั้นที่รู้
โดยปกติจะอย่างนั้น อ่า ฮะ
น้ำมันเกียร์เปลี่ยนไหมอะไรอย่างนี้นั่นโน่นนี่แต่ผมว่าวันนี้ ผมมาถึงที่แล้ว
เจาะลึกไปเลย
แล้วผมดูแล้วไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดา
เออ
งั้นผมฝากเฮียหน่อยแล้วกันนะครับว่ามันควรจะต้องทำอะไรบ้างในระยะนี้
อ่า
โอเค
ครับผม
เราเริ่มต้นตั้งแต่รถใหม่ก่อนนะ
ครับผม
รถใหม่รถใหม่รถใหม่
รถใหม่ก่อนคือเราซื้อรถใหม่ป้ายแดงมาเนี่ยสีสวยไหม
ครับ
สวยครับ
สวย
แต่ถ้าเราไปทำเคลือบแก้วล่ะ
สวยกว่า
สวยสวยกว่า
อ้าว
เงากว่า
ในเมื่อรถบริษัทแม่ทั้งหลายเนี่ยทำมาต้องสวยต้องดีอยู่แล้ว
ครับ
ครับ
ต้องฉ่ำโบ๊ะอยู่แล้ว
อืม
จริงปะ
ใช่ครับ
แล้วถ้าไปทำเคลือบแก้ว เอ๊ะทำไมมันซุปเปอร์ฉ่ำอีกอะ
เอ
อืม
เห็นภาพยัง
อ
เหตุผล
ครับผม
เห็นภาพยังโอเค ตัวนี้เลย ตัวนี้เขาเรียกเซราเทคเขาเรียกเซราเทค
เริ่มต้น
ครับ
รถใหม่ป้ายแดงมาแล้วเนี่ย เขาบอกว่า 1,000 โลต้องถ่ายน้ำมันเครื่อง run-in ก่อน
ใช่ใช่รันอิน
ใช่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 ครับ
จริงปะ เมื่อ run-in เสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็ต้อง flushing ล้างตัวนี้ก่อน
อ่า
ล้างคราบยางเหนียวล้างคราบต่างๆนานาที่มัน
อ่ะผมช่วยถือครับ
ให้มันสกปรกอ่ะให้เรียบร้อยก่อนแล้วก็
ครับ
run-in ก็คือใส่น้ำมันเครื่องเข้าไป
ครับ
พอใส่น้ำมันเครื่องไปเสร็จปุ๊บเนี่ยตัวนี้เลยสำคัญมากการเสียดสีทุกครั้งเนี่ยเกิดการสึกหรอ
หนืดหนืด
ครับ
มากน้อยขนาดไหนนั่นอีกเรื่องหนึ่งมันจะถูกจุดระเบิดและแรงเครียดต่างๆนานาตรงนั้นเนี่ยที่มีแรงเครียดอยู่เนี่ยมัน
ครับ
จะแลบร่องแหวน
อืม
ตกตะกอนไปก้นแข็ง
อืม
ผสมกับน้ำมันเครื่อง
อืม
ครับ
เห็นภาพไหม
เห็นภาพ
ปั๊มน้ำมันเครื่องสูบฉีดขึ้นมาด้านบน
ครับ
ลูกสูบขัดกันอย่างนี้
อืม
อือฮึ
ชาร์ปเข้าเวียงบิดกันอย่างนี้
อือฮึ
ครับ
แรงกดแรงเครียดกดเข้ามา อุปกรณ์ภายในเริ่มหลวมไหม
หลวมใช่มีการสึกหรอ
ก็มีการสึกหรอ
เริ่มมีการสึกหรอเห็น
แล้วก็หลวมถูกต้อง
อ่า
ภาพยัง
ครับผม
นะเพราะฉะนั้นเราเคลือบเซรามิกลูกสูบตั้งแต่แรกเลยแต่จริงๆแล้วมันเป็นผลิตภัณฑ์ซึ่งวิเคราะห์วิจัยมาจากเยอรมันแล้ว Made in เยอรมนีนะเซราเทคเคลือบเซรามิกลูกสูบ
อืม ครับ อือฮึ
เห็นภาพง่ายๆไหม
เห็นภาพครับ
เพราะฉะนั้นมันดีมาก
ครับผม
และทางรถใหม่ป้ายแดงลื่นมาก
ครับ
แต่จะมาใส่ตอนหลังได้ไหมได้แต่เราก็ต้องล้างเครื่องให้เรียบร้อยก่อน
ได้
flushing ให้เรียบร้อยก่อน
ก็คือต้องฝัดก่อน
flush ก่อนพอหลักแสนกิโลเนี่ย
ครับ
ที่คุณเติมอะไรมามั่วซั่ว
อืม
มันก็เกิดสิ่งนี้นี่ครับดูฮะขอโทษขอชาร์จหน่อย
นี่มาแล้ว
ขอชาร์จหน่อยนี่ครับ
นี่เลยนะเรากินอะไรเข้าไป
ครับ
กินอาหาร junk food เข้าไปพุง
ครับ อืม
อืม
เส้นเลือด
ครับ
ไขมันเกาะหัวใจ
อืม
ครับ
ในพุง
อืม
ทั้งที่เป้าหมายก็คือสิ่งนี้ใช่ไหม
โอ้โห
ใช่
ใช่เลย
ใช่เลย
ถูกปะ
ครับ
แต่สิ่งที่เรากินไปอ่ะมันสำคัญมาก
ครับ
มันเลยเกิดสิ่งนี้เกิดสิ่งนี้
อืม
เพราะน้ำมันเชื้อเพลิงที่เราเติมไปสำคัญมาก
อืม
อืม
ถ้าสิ่งนี้เกิดขึ้นคือเส้นเลือดรถใหม่ป้ายแดงคุณ
ครับ
1,500 ซีซีหรือตัวนี้ 1,300
1,300 ครับ
1,300
1,300 จาก 1,300 เหลือ 1,200 1,100 1,900 ไปเรื่อยเล็กไปเรื่อยแต่ปั๊มติ๊กหรือหัวใจทำงานเหมือนเดิมไหม
อืม
เหมือนเดิม
เหมือนเดิมใช่มันก็เลยเริ่มเกิดอาการเคก
อ่า
อืม
เพราะหัวฉีดมันเริ่มอุดตัน
ครับ
อ่า
วาล์วไอดีวาล์วไอเสียสกปรก
ครับ
หัวเทียนสกปรกพวกคุณต้องผ่าเปิดฝามาขัดพอดขัดวาล์วทำความสะอาดมันเพราะนั้น
ครับ
วิธีการแก้
แก้ที่ต้นเหตุดีกว่า
ต้นเหตุคือนี่ครับคู่นี้
นี่มาแล้ว
วาล์ว clean injection คู่นี้ตัวเองถือที
ได้เลยครับเฮีย
คนละขวดเลยครับนี่
ได้ครับ
นี่ครับ
ตัวนี้คือล้างหัวฉีด
อ่า
injection cleaner
ครับ
ตัวนี้คือวาล์วเพราะฉะนั้นเมื่อ หัวฉีดสะอาดขึ้น
อืม
วาล์วสะอาดขึ้นเป็นแบบนี้นี่คือรถผมเลยโดยตรงคือผมไม่ได้รูปใครนะรูปรถเราที่เราใช้มาเราทดสอบมาก่อน10
ครับ
กว่าปีแล้วที่เราทดสอบมาเพราะฉะนั้นเมื่อรถคุณเริ่มวิ่งไม่ออกมันเริ่มเคก
อืม
อ่า
เริ่มเคกเสร็จปุ๊บมันก็คือสิ่งนี้ถูกปะ เส้นเลือดอุดตันใช้2ตัวนี้ก่อนเลย
อืม
160,000ยังคุณรถคุณยังไม่ทำอะไรมาเลยใช่ไหม
ไม่เคยทำอะไรครับ
เดี๋ยวเราจะไปทดสอบกันว่าสิ่งที่ผมพูดเนี่ยมันจริงไหมนะประมาณนั้นแล้วคุณค่อยตอบคำถามตัวเองว่าเฮ้ย
อ่า อืม
มีอย่างนี้ด้วยเหรอวะแต่ถ้ารถที่เป็นแสนกิโลไปแล้วที่ผมบอกว่าหายใจเข้าไปแล้วมีฝุ่นเข้าไปด้วยรถดูดแรงกว่าเรา
อืม ครับ อ่า ครับ
แหวนลูกสูบมันขัดกันอย่างนี้แหวนจะเริ่มหลวมไหม
ครับ เริ่มหลวมครับ
กำลังอัดรถน้อยลงไหม
ครับ
น้อยลง
เพราะฉะนั้นตัวนี้ Oil Smoke Stop
ครับ
ไม่ต้องไปทำอะไรอื่นแค่นี้พอเพราะผมใช้สูตรนี้ไปเป็น10 ปีแล้วตั้งแต่ Liqui Moly เข้ามาประเทศไทยก็ได้ใช้พอใช้เสร็จปุ๊บก็เลยอยากบอกต่อพอ
อืม
อืม
เจอในมุมของเราว่าเฮ้ยแม่งดีว่ะไม่ต้องรื้อรถ
อืม
เลยอยากบอกต่อแล้วมันไม่ได้แพงทีนี้พอรถเก่าที่เป็นแสนกิโลแล้วเนี่ยเมื่อกี้นี้กระชับรางแหวนตัว
ครับ
อ่ะ
นี้รถที่ใช้เป็นแสนกิโลคุณเห็นว่าน้ำมันจะเริ่มรั่วซึมละ
อ่า
อืม
ซึมซีลหน้าเครื่องซีลท้ายเครื่องซีลหมวกวาล์ว เห็นภาพปะ
ครับ
พอเริ่มรั่วซึมเสร็จปุ๊บคนไทยต้องรอให้วัวหายแล้วล้อมคอก
อ่ะถูกต้อง
ต้องรอให้รั่วก่อนจริงๆแล้วตัวนี้รักษาตั้งแต่แรกแล้ว
อืม ต้องรอให้รั่ว
ก็คือรักษาซีล
อืม
O-ring คืนสภาพผิวให้กับซีล O-ring ที่แข็งตัวให้อ่อนตัวมันก็เลยไงว่าน้ำมันไม่รั่วซึม
คือมันตาย
คือซีลมันตาย
จากที่มันให้ตัวได้อะมัน
อ่า
จากที่ไม่ให้ตัวนี้มันจะแข็งทื่อใช่ประมาณนั้น
จะแข็ง
อันนี้ก็คือจะไปฟื้นฟูมัน
ใช่
ใช่
ให้มันนิ่มกลับมานิ่มเหมือนเดิมโอเค
ประมาณนั้น ประมาณนั้น โอเค ก็ตัวต่อไปเป็นน้ำมันเบรกลองหยิบครับตัวนี้
ครับผม โอเคมีสองตัวเนาะ
ของ Liqui Moly จะเป็น.4 นะครับตัวนี้เป็น .4 นะตัวนี้เป็น.4
อ่าดอกซี อ่าครับ
เหมือนกันแต่เป็น SL6 ต่างกันยังไงต่างกันคือตัวนี้คือสำหรับรถรุ่นเก่า
อ่า
อ๋อ
แต่อันนี้เป็นรถรุ่นใหม่ซึ่งเป็นมีABS
อ๋อ
มีระบบไฟฟ้าเข้ามาเกี่ยวข้อง
อ๋อก็คือตอบโจทย์รถรุ่นใหม่ๆ
อืม
รุ่นใหม่ๆใช่คือใช้ให้ตรงประเด็น
มากกว่า โอเค
ครับ
อ่า
ไม่ใช่ไปใช้รวมกันหมดแต่ถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้
ครับผม ใช้ได้
แต่คำว่าใช้ได้กับใช้ดีไม่เหมือนกันไม่เหมือนกันนะไม่เหมือนกันนะ
อ่าไม่เหมือนกันไม่เหมือนกัน
โอเคเหมือน1,500 กับ2,500
คือประมาณนั้น
โอ้โธ
เออ เออนั่นแหละ
อันเนี้ยสำหรับรถเก่าๆที่ยังไม่มี ABS
อ่า
อ่า
แต่ถามว่ารถรุ่นใหม่ใช้ได้ไหม
ใช้ได
ใช้ได
ใช้ได้
้ครับแต่
้เออ
อ่า
ถ้าตรงประเด็นคือตัวนี้
อันนี้ใช้ดี
ครับผม
ใช้ดี
โอเค
อ่า
ประมาณนั้น
โอเค
อ่าครับ
คือเป็นนวัตกรรมใหม่ซึ่งออกแบบมาโดยเฉพาะ
โอเค
สำหรับกลุ่มพวกไฟฟ้าทั้งหลาย ABS ทั้งหลายประมาณนั้นฮะ
ครับ แจ๋ว โอเคตัวต่อไปครับเฮีย
โอเคตัวต่อไปน้ำมันเกียร์เนี่ยทั่วๆไปหลายๆคนหลายๆค่ายบอกว่า lifetime long term คือใช้ตลอดอายุการใช้งาน
ใช่ ทุกค่ายจะเป็นอย่างนี้ครับ
ทุกค่ายบอกกันหมดเลยที่เขาบอกว่างั้นเขากัน
ใช่ครับ
คือเมื่อก่อนเนี่ยรถเราใช้รถกันน้อย
อืม
มันก็เลยไงว่าไม่เป็นไรใช้ได้แต่ทุกวันเนี่ยมันใช้รถเป็น
อืม อืม
ในชีวิตประจำวันทุกวัน
ชีวิตประจำวันแล้วก็มันเป็นปัจจัย5ละ
ใช่
ครับ
จริงไหมมันก็เลยไงว่าใช้ตลอดบางคนเดือนหนึ่งเป็นหลายหมื่นโล
ใช่ใช่ อืม
อืม
เพราะฉะนั้นน้ำมันเกียร์เนี่ยที่ใช้ไปเนี่ยจากรู้จักก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นหมูตุ๋นไหม
ครับผม
ครับ
เขาต้มจากเนื้อสดๆแบบนี้นะ
ครับ
อ้วนๆอย่างนี้นะ
อ่า
สามชั้นแบบนี้นะให้เป็นเนื้อเปื่อยจากเนื้อเปื่อยอุ่นไว้ทั้งวันเคี่ยวไว้ทั้งวันมันงวดขึ้นเค็มขึ้น
ครับ
ครับ
จากเนื้อกลายเป็นน้ำจากน้ำกลายเป็นน้ำข้นจากน้ำข้นกลายเป็นเมือกเห็นภาพปะ
ครับผม
รถเราก็เหมือนกันออกใหม่ป้ายแดงน้ำมันเกียร์ใสไหม
ใส
สาย
ใสแล้วบอกให้ใช้ตรงรุ่นตรงเบอร์ จริงปะ
ครับ
จริง
พอเราใช้ไปมันงวดขึ้นเค็มขึ้นจอดติดไฟแดงมันตุ๋นอยู่ปะ
ตุนครับ
ตุน
วิ่งอยู่มันตุ๋นอยู่ปะ มันงวดขึ้นเค็มขึ้นเห็นภาพปะเพราะฉะนั้นมันก็เลยกลายว่าสิ่งที่คุณเคยเห็นรถเกียร์ออโต้ทั้งหมดเลยทั้งประเทศไทยเลยคุณจะเป็นรถถูกรถแพงไม่สำคัญพอหลัก50,000
ตุน
กิโลแสนกิโลผ่านไปเนี่ยคุณจะรู้สึกว่าเฮ้ยรอบมันสูงขึ้นว่ะ
อืม
จากของเดิมแค่ 2,000 รอบกลายเป็น 3,000 กลายเป็น
อืมใช่ใช่ใช่
4,000 กลายเป็น 5,000 หวดบางทีเราอยากหวดหน่อย 6,500 รอบเลย
ไปกันใหญ่เลย
แต่รถไม่วิ่งน้ำมันเกียร์มีอายุ5 ปีหรือ 100,000 โลในการวิ่งนอกเมือง
อืม
แต่ถ้าวิ่งในเมืองเหลือ4 ปีหรือ 80,000 โลและ2 ปีหรือ 40,000 กิโลควรจะมีการถ่ายครั้งหนึ่ง
ถ่ายครั้งหนึ่ง
นึกภาพไหมเพราะฉะนั้น 80,000 กิโลหรือ 100,000 โล flushing ครั้งหนึ่ง
ครับ
น้ำมันเกียร์พอบูดแล้วเนี่ยเหล็กขบเหล็กแผ่นคลัตช์ต่อแผ่นคลัตช์ยิ่ง CVT รุ่นใหม่น้ำมันเกียร์ไม่มียางไม่มีเชื้อ สึกหรอมาก
อืม
เพราะมันเป็นสายพานเหล็กเป็นลูกปืนแป๊บเดียวก็หอนแล้วเกียร์ลูกเท่าไหร่ครับแสนไป
ครับ
แสน
อืม
ปลาย
กว่า
ใช่ครับ
200,000บวกลบ300,000 400,000 แล้วเพราะฉะนั้นเรื่องมันง่ายมาก
ใช่ครับ
อืม
ถ้าคุณเปลี่ยนน้ำมันเกียร์เปลี่ยน
รุ่นนี้
ก็แค่นั้นเองก็แค่นั้นเอง
น้ำมันเกียร์แบบเต็มระบบแค่นั้นเองคุณจะไปจ่ายเงินหลักแสนเพื่ออะไร
อ่า
แล้วก็พิสูจน์ได้ว่าไอ้รอบที่เราขึ้นไป 5,000 6,000 รอบคุณจะเหลือแค่ 2,000 รอบ 3,000 รอบแต่วิ่งเป็นร้อยแล้วนะ
อ่าเดี๋ยวรู้กัน
เดี๋ยวไปทดสอบกัน
อ๋อ
เดี๋ยวรู้กัน
อ่าอ่าอ่า
เสร็จแล้วทีนี้พอเกิดเป็นรถเก่าก็ลักษณะเหมือนกับตัวเนี้ยแบบเดียวกัน ซีล O-ring ภายในเกียร์จะเริ่มแข็งคุณจะเจอปัญหาว่ารถเก่าๆเข้าเกียร์ดีแล้วรถไม่ยอมวิ่ง
ครับ อืม
เห็นไหม
อืมอืม
พอไม่วิ่งเสร็จปุ๊บมันเกิดจากซีล O-ring ที่มันแข็งน้ำมันมันเลย leak
อืม
อืม
มันก็เลยต้องสตาร์ททิ้งไว้สักพักหนึ่งเพื่อให้น้ำมันเนี่ยไป warm น้ำมันน้ำให้มันร้อนก่อนแล้ววนกลับมาพอซีลเริ่มขยายตัวก็เลยกักเก็บน้ำมันอยู่
ครับ ครับ
ก็เลยเข้าเกียร์แล้ววิ่งได้เพราะตัวนี้รักษาซีล O-ring แบบเดียวกัน แต่นั่นไม่ใช่น้ำมันเกียร์ตัวนี้ต้องเป็นน้ำมันเกียร์เบอร์ 1,200 นะน้ำมันเกียร์รุ่นเก่า
โอเค
.3 ประมาณนั้นคือใช้ให้ถูกประเภทใช้ไม่ถูกประเภทกลายไปโทษผลิตภัณฑ์เขาอีกว่าไม่ดี
โอเค ได้เลย
อืม
เห็นไหมหลายๆคนจะประมาณนี้คือใช้ไม่ถูกประเภท
ครับ
ครับผม
ประมาณนี้ก็ตัวสุดท้ายนี่จะเป็นน้ำยาหม้อน้ำ
ครับผม
อ่า
คือน้ำปกติทั่วไปเราเขาเรียกเราต้มจุดเดือดประมาณ90กว่าก็เริ่มระเหยละ
ครับ
ครับ
อ่า
จริงปะแต่ตัว Liqui Moly เนี่ยคือ100กว่า
อืม
คือระเหยช้ากว่า
อืม
แต่การระเหยช้ากว่าเนี่ยมัน Liqui Moly ทำได้ดีมากกว่านั้นคืออะไรรู้ไหมนี่ครับ
อืม
สองตัวนี้
ตุดึน
เออมีอะไรอีกวะเนี่ย
นี่คือน้ำยาหม้อน้ำยาหม้อน้ำของ Liqui Moly ซึ่งผมใส่น็อตเห็นไหมขาวๆนี่
อ๋อ
ใส่น็อตไว้นะผมต้มถึงจุดเดือดแล้วก็ดูที่ว่ามันระเหยเท่าไหร่116 องศา
ครับ
มันอยู่นานมากอยู่นานมากแล้วระเหยช้ามากเท่ากับว่าน้ำยาหม้อน้ำจะไม่หายเสร็จแล้วเราก็ต้มน้ำเปล่าธรรมดาไว้
โอ้โห
แล้วก็ใส่น็อตไว้แบบเดียวกัน นี่ทิ้งไว้อันนี้ขวดนี้ประมาณ 3-4 ปีแล้วมั้ง
โอ้โห
เนี่ย สิ่งเกิดขึ้นคือคนที่เติมน้ำเปล่านะครับคุณดูน็อตที่ใส่แบบเดียวกันใสๆแบบนี้
สนิมแดกครับ
นี่ครับนี่
โอ้โหสนิมก้นก็โอ้โห
นี่ครับ นี่ครับนี่
นี่ใครสั่งกาแฟวะเนี่ย
ไม่ใช่แล้ว
มันคือสิ่งนี้นะและเสื้อผุ
ครับ อ่า
อืม
คือน้ำต้องไปหล่อเลี้ยงลูกสูบด้านรอบลูกสูบใช่ไหมแล้วก็ที่วาล์วน้ำผุหมดเลยคนที่เติมน้ำยาจะเป็นเห็นเป็นที่เขาเป็นสีแดงสีอะไรก็แล้วแต่เขาจะเห็นว่าน้ำยาหม้อน้ำมันรั่วตรงไหนเราจะเห็น
ครับ
อ่า
คราบแต่ถ้าเกิดเป็นคนที่ไม่เติมน้ำยาหม้อน้ำเนี่ยน้ำเปล่าเนี่ยมันจะเป็นสนิม
โอ
อืม
เห็นสนิมเลย
้
อ๋อใช่
เห็นเป็นน้ำคราบสนิมเลยรถเก่าเนี่ยเห็นไหมมันจะผุภายในมันก็จะมีคนถามผมว่าโอ้ยเขาใช้มาเป็น10
ชัดเลย
ปีแล้วคำว่าได้กับดีไม่เหมือนกันเวลาที่มันเป็นปุ๊บอ้าวยกเครื่องตัวใหม่
เรียบร้อย
ถือว่าเข้าใจนิยามผมว่า
เรียบร้อย ครับ
เรียบร้อย
ได้กับดีไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันโอเค
ไม่เหมือนกันต้องเข้าใจก่อนนะฮะ
ได้ครับผมเป็นไงนะวันนี้ครบถ้วนกระบวนความ
เอาเป็นว่าผมมองงี้ใครจะมองเทปนี้ว่าเป็นสิ้นเปลืองหรือไม่เชื่อสุดแล้วแต่
อ่า สุดแล้วแต่
ผมเนี่ย
<laughs> โดนแน่ๆ
100% โดนแน่ทั้งระบบรถผม 200,000 กว่า
โดนแน่ๆใช่ ก็คือรถคุณราคาหลักแสนอ่ะแล้วคุณมาบำรุงหลักร้อยหลักพันอ่ะผมว่าทำเลยครับเนาะเพื่อรถที่คุณรัก
อืม อืม ครับ
หมดคันเร่งแล้วนะดูรอบเครื่องเนี่ย 6,000 แล้วนะเห็นไหมแล้วเกียร์อื้อเลยนะโอเคได้ยินเสียงเครื่องยนต์ไหม
ครับ ได้ยินครับ
มันฮือเลยปะ มันเกิดจากเส้นเลือดอุดตันที่เราอธิบายกันเมื่อกี้เนี่ย
อืม
ดูรอบนะครับดูรอบกับความเร็วนะครับตอนนี้เราวิ่งอยู่เอา60ก่อน60อ่าฮะเราชูดคันเร่ง kick down เลยนะ ยังไม่ได้ลงถึงปุ่มล่างนะแค่กดลงไปแตะปุ่มเฉยๆ
ครับ
เนี่ยหมดคันเร่งแล้วนะ 3,000 รอบรถไปไหม เหมือนไม่ได้กินข้าวอ่ะ
ครับ
ไปเหมือนคนไม่กินข้าวอ่ะลงไปดูเรื่อง2ตัวนี้ก่อนล้างเส้นเลือดล้างหัวฉีดล้างวาล์วดีวาล์วเสียหัวเทียนนะไปลองไปดูกัน
ครับ
Made in Germany นะครับโอเคปิดฝาอย่างนี้ นะง่ายมาก อ่ะถือ อันนี้ injection คือหัวฉีดครับ รถเดิมๆเราไม่อยากรื้อไม่อยากแกะแล้วก็ไม่ต้องรอให้มันตันครับ ดูแลเขา ปีละครั้งจะได้ไม่ต้องเปลืองตังค์แต่ถ้าทำได้มากกว่านั้นปีละ2 ครั้งก็ดีกว่า
ครับ
อ่ะโอเค
เติมกันสดๆข้างถนนเลยเฮีย
ใช่มันทำง่าย มันง่ายมากตรงไหนก็ได้
อ๋อ โอเค เดี๋ยวลองดูเลย
ไปเดี๋ยวลองดูเลยไปดูเลย
ไปครับ
นี่เปิดฝาถังเรียบร้อยนะอ่ะพี่เติมเลยใส่ถังเลยอ่ะนั่นแหละเติมเข้าไปเลย
เอาเลยนะเฮีย
อ่ะ แค่นั้นแหละแล้วเขย่านิดนึงเพราะมันติดคอโอเค อ่ะ
เรียบร้อย
นี่วาล์วไอ injection อ่ะ
หมดแล้วนะครับ
แกะกันสดๆเร็วๆตรงนี้นะอ่ะเรียบร้อยนะ
เรียบร้อยครับ2ตัว
โอเค ปิดฝา อันนี้คือเป็นการล้าง ล้างหัวฉีดหัวฉีดสี่หัวบ่าวาล์วไฟดีด้านบนลูกสูบหัวเทียนบ่าวาล์วไฟเสีย catalytic และเป็นควันออกปลายท่อล้างออกหมดไม่ต้องรื้อ มัน smooth ขึ้นไหม
smooth ขึ้นครับ
เห็นไหม
โอ้เห็นได้ชัดครับ
ใช่ป่ะ
แค่ตอนออกตัวก็เห็นได้ชัดแล้วว่ามัน smooth ขึ้น
มันมีแรงมากกว่า
ใช่
คือจะไม่ลากรอบที่สูงหัวฉีดสูบฉีดได้เป็นฝอยที่มากกว่า
ครับ
ไหลไหม
ไหลกว่าเดิมครับเพราะว่า
แค่นี้เหรอ
ก่อนหน้านี้ มัน
มันอื้อ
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 แล้วผมไม่ค่อยได้ขับแบบ เหยียบนานๆตอนออกกลางมันโล่งๆอย่างเงี้ย
อือฮึ
เต็มที่120ผมก็อื้อแล้วผมก็ เลี้ยงแล้ว สุดท้ายนี้ผมให้เฮียฝากหน่อยดีกว่าร้านเฮียอยู่ตรงไหนถ้าใครแบบดูแล้วแบบเฮ้ย
อ่ะอยากจะเจออยากจะโดนมืออยากจะโดนอยากจะลอง
อยากจะเจอ
อยากลองของอยากลองของเรียนเชิญ
ของเออ อยากจะลอง
ฝากเลยครับ
ครับ
เออ
ก็ร้านผมผมซัน1116ครับร้าน1116ออโต้พระราม3ซอย9ฮะ
อืม
ก็ 0856551116 0896669061
โอเค โอเค
ใครที่มีปัญหาเรื่องความแก่
อ่า
ความอืด
อืม
อืม
วิ่งไม่ออกเครื่องเคกควันดำ
ครับ
โอ้โห
เครื่องมีเสียงดัง
มาเลย
แวะมาเรียนเชิญไม่หายไม่ต้องจ่ายตังค์
อ่า
นี่สุดยอด
ท้าท้าท้า
ไม่
ท้าเลย
ผมชอบคำท้าเออ
หายไม่ต้องจ่ายตังค์
อยากเฮียท้าเลย
มา
ยิ่งการ flushing เกียร์เราเนี่ยนะ
อ่า
คุณไปทำที่ไหนมาก็ช่างผมไม่สนนะ
อ่า
ถ้าผมขอลองของก่อนรถคุณเป็นไงก่อนทำพอทำเสร็จปุ๊บถ้าไม่ดีกว่าเดิมนะไม่ดีกว่าเดิมที่คุณมาเป็นอยู่นะไม่ต้องจ่ายตังค์
อ่า
นี่ไม่ต้องจ่าย
อืม
เดี๋ยวแถม
ตังค์
ไม่เดี๋ยวแถมเงินค่าเสียเวลาด้วย10,000
โอ้โห
ค่าเสียเวลาด้วย10,000 และ
สุดยอด
warranty หลังการขายให้1ปีหรือ 50,000 กิโลเมตร
สุดยอด
อ่าจัดไป
แฟร์ไหม
มี Facebook มี
สุดยอด
LINE แอดอะไรไหมฮะ
ก็ 11 16ออโต้เลย
เดี๋ยวเราให้ น้องแปะไว้อยู่ข้างล่างนี้
อ่าโอเค
เดี๋ยวไปดู
ลองของเรียนเชิญ
ลองของ
มา
รถคุณจะวิ่งมา 30,000 โลก็ได้
ก็มาดิครับ
ก็มาดีครับก็มาดีครับก็มา
กี่โลก็มา
ก็มาก็มา
โอเค
ดีครับนั่นแหละครับ
ก็มามา
งั้นวันนี้เราก็ต้องขอขอบคุณเฮียซัน
สั่น
ครับผม
1116 มากนะครับผม
1116
ครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
เฮียขอบคุณ
สวัสดีครับ
ผมครับ
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นะครับคลิปต่อไปเราจะไปที่ไหนเดี๋ยวคอยติดตามคลิปนี้ผมว่าทุกคนได้ความรู้แบบเต็มเหนียวเลย
ครับ แน่นแน่น
แน่นๆเนาะคลิปต่อไปจะไปไหนเดี๋ยวรอติดตามนะครับผมอย่าลืมนะฮะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ทีมงานJeab3Cha
Subscribe
พาทัวร์นะครับสำหรับวันนี้ฮะขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับน้าด้วงสวัสดีครับเฮียสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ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 